กันนะครับกับน่าจะเป็นวิดีโอสุดท้ายนะครับ นะก็จะเป็นข้อ 47-50 นะครับ มาพบกันนะครับที่ข้อ 47 นะครับเป็นรูปแบบการแก้สมการติดรูทนะฮะ รูปแบบนี้ก็คือเอาง่ายผมคัดข้อสอบชุดนี้มานะครับคัดกับเฉพาะข้อสอบที่ มันนิยมนะฮะ มันนิยมออกข้อสอบ ในเหล่าทหารบกมากที่สุดนะฮะ อย่างเงี้ยบอกว่าข้อสอบประเภทการหา นะค่า x นะครับในสมการติดรูทเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็นิยมเหมือนกันฮะ ข้อนี้วิธีการทำก็พื้นฐานนั่นเลยนะครับ ก็จะได้รูท 6x นะครับ บวก13นะครับ เท่ากับย้ายข้างไปให้มันเป็นบวกหมดนะฮะ โทษนะฮะเขียนใหม่ นะครับ ดำเนินการเริ่มนะครับได้รูท 6x นะครับบวก13เท่ากับ square root นะฮะ x บวก7บวกกับ square root x บวก2ดำเนินการยกกำลังสองนะครับเพื่อสลายรูทให้หายไปนะครับทำให้ได้ผลลัพธ์เป็น x 6x บวก13นะครับ ข้างฝั่งนี้เป็นหน้ากำลังสองก็คือ x บวก7บวก2หน้าหลังนะครับก็คือ2แล้วก็รูทยาวนะครับคูณกันอยู่ด้านในก็คือ x บวก7คูณกับ x บวก2ครับ บวกหลังกำลังสองก็คือ x บวก2รวบค่านะครับได้ 6x บวก13เท่ากับฝั่งซ้ายฝั่งฝานะครับได้ 2x 7กับ2นะครับ เป็น9นะครับ บวกกับ2นะฮะ square root x บวก7นะคูณกับ x บวก2พบว่านะครับ ย้ายข้างมาแล้วได้ 4x นะครับ9กับ13บวก4นะครับ เท่ากับ2นะครับ square root x บวก7นะฮะคูณกับ x บวก2ตัดทอนนะครับดึง2ออกตัดทอนก็จะเหลือ 2x บวก2นะฮะ เท่ากับ square root x บวก7คูณกับ x บวก2ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับรูทหายไปนะฮะ จัดกำลังสองสมบูรณ์ไปนะครับได้ 4x กำลังสองนะครับ2หน้าหลังเป็น 8x นะครับ บวกหลังทั้งสองเป็นบวก4ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น x กำลังสอง บวก 9x นะครับแล้วก็บวก14ดำเนินการนะครับย้ายข้างสมการแล้วก็แก้สมการกำลังสองออกมา ได้ 3x กำลังสอง ลบ x นะครับ แล้วก็ลบ10เท่ากับ0พบว่า แยกตัวประกอบได้ 3x กับ x นะครับ แล้วก็จะเป็น 5 กับ 2 แบบนี้นะฮะ เครื่องหมายครับ ลบกับบวก เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบนะครับ จะได้ค่า x ออกมาที่ -5 ส่วน 3 นะครับ หรือ 2 พบว่าคำตอบนะครับ ทั้งคู่เนี่ยนะฮะ ไม่ได้ทำให้รู้ติดลบเห็นไหมฮะ แล้วก็สามารถใช้เป็นคำตอบได้ทั้งคู่นะครับ ทำให้ข้อนี้ตอบเซตคำตอบก็คือ -5 ส่วน 3 นะครับ กับ 2 เป็นคำตอบไปตรงกับตัวเลือกที่ 1 นะฮะ ถัดไปนะครับข้อ 48 นะครับนะเป็นข้อสอบเรื่องของเลขานิตวิเคราะห์และภาคตัดกรวยแล้วนะครับ ภาคตัดกรวยเนี่ยข้อ 48 ก็เป็นข้อแบบง่ายนะครับ ต้องการให้พิจารณาว่า นะกราฟของ ภาคตัดกรวยที่กำหนดให้เนี่ย นะครับมีลักษณะกราฟเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วสรุปเกี่ยวกับ A ได้ถูกต้องนะฮะ กราฟ A เนี่ยนะครับเป็นกราฟวงกลมแน่นอนเห็นไหม กราฟวงกลมแน่นอนนะครับ เพราะว่าสัมประสิทธิ์หน้าอะไรฮะหน้า x กับหน้า y เท่ากันนั้นการกล่าวว่าเป็นกราฟวงรีตัดทิ้งไป กล่าวว่าเป็นกราฟไฮเปอร์โบลาตัดทิ้งไป กล่าวว่าเป็นกราฟวงรีอีกแล้วตัดทิ้งไปนะครับ เสร็จแล้วมาดูตัวเลือกที่2กับตัวที่3ที่เหลืออยู่นะครับ ตัวที่2เนี่ยเป็นการเช็คจุดศูนย์กลางวงกลมนะฮะ ก็เอาสมการ A เนี่ยนะครับมาเช็คจุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางเนี่ยมันเอาสัมประสิทธิ์หน้า x นะครับ มาติดลบก็คือ20หารด้วย2เท่าของสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง2ก็คือส่วน10นะครับ จุดศูนย์กลางเนี่ยนะครับมันเอาสัมประสิทธิ์หน้า y มาติดลบก็คือลบ10หารด้วย2เท่าของสัมประสิทธิ์หน้า y กำลัง2ก็คือ10พบว่าจุดศูนย์กลางเนี่ยไปอยู่ที่2กับลบ1นะครับดังนั้นข้อที่กล่าวไว้ถูกต้องก็ควรจะเป็นข้อ2ทบทวนนะครับข้อ4เนี่ยเป็นการหาความยาวรัศมีนะครับ รัศมีเนี่ย มันหาได้จาก h กำลัง2นะครับ ก็คือ4บวกกับ k กำลัง2ก็คือ1นะครับ แล้วก็ลบด้วย c ทีเนี้ยลบด้วย c หลายคนจะลบด้วยแหละฮะ บวก31เนี่ย เลยเข้าใจว่ามันมีรัศมียาวเท่าไหร่ฮะ36ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวเนี้ย รัศมีเนี่ยมันไม่ใช่36นะครับ ใช่ไหม รัศมีไม่ใช่36เพราะอะไรฮะเพราะว่าตัว c ที่ใช้เนี่ยมันต้องไม่ใช่ตัวนี้ c ที่ใช้เนี่ยมันต้องเป็น31ส่วน5นะครับ นะถ้าเรียนมีความเข้าใจเนี่ยจะแปลงสมการแล้วเรียนจะรู้ว่า ค่า c ที่ใช้มาลบเมื่อกี้เนี่ยมันต้องไม่ใช่31นะครับมันต้องเป็น31ส่วน5นะครับ นั้นข้อ48เนี่ยที่ถูกต้องเราจะเช็คได้ไม่ยากครับจากจุดศูนย์กลางวงกลมนะก็คือตอบข้อ2นะฮะ ถัดไปครับข้อ49และ50นะครับมา ข้อ 49 นะครับกำหนดสมการของกราฟ p x y ใดๆเนี่ยเป็นจุดบนกราฟ และ p x y เนี่ยห่างจากจุด 14 เนี่ย เป็นระยะ2/3 เท่านะครับ ของระยะที่ห่างจาก จุด 21 นะครับ แล้วสมการเนี่ยมีค่าตรงกับข้อใด นะ ข้อนี้วิเคราะห์ก่อนนะครับ นะข้อนี้วิเคราะห์ก่อน นะครับ P เนี่ยเป็นจุดใดๆบนกราฟนะครับ P เนี่ยห่างจากจุด1 ลบ 4เป็น2/3 เท่านะครับของระยะที่ P เนี่ย ห่างจากจุด 21 นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าข้อนี้ผมน่าจะใช้ ระยะห่างจากจุดถึงจุดนะครับก็คือ จุด P เนี่ย x y นะครับ มันจะห่างจากจุด1 ลบ 4เนี่ยนะครับ ห่างจากจุด1 ลบ 4เนี่ย นะครับเท่ากับตามสูตรนะครับก็คือ y บวก4กำลัง2บวกกับ x ลบ1นะครับ กำลัง2นะฮะ ติดรูทนะครับ ติดรูท ส่วน pxy เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ห่างจากจุด 21เนี่ยนะฮะ เป็นระยะเท่ากับ ตามสูตรนะครับ y ลบ1ทั้งหมดกำลัง2นะครับ บวกกับ x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2ติดรูทเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยโจทย์มันบอกชัดเจนว่า ระยะห่างจากจุดตั้งเป็นสมการนะครับ pxy ไป14นะครับก็คือ y บวก4ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ x ลบ1นะฮะทั้งหมดกำลัง2เนี่ยติดรูทเนี่ย นะครับติดรูทนะฮะ มีค่าเป็น2/3นะครับคูณกับระยะห่างก็คือ y ลบ1กำลัง2บวกกับ x ลบ2นะทั้งหมดกำลัง2เรารวบสมการนะครับยกกำลัง2ทั้งสองข้างรูทหายไปนะ แต่ว่ามันจะกลายเป็น9ส่วน2ส่วน4ส่วน9นะครับ เพราะฉะนั้นสมการเนี่ยจะกลายเป็น9นะครับ y บวก4ทั้งหมดกำลัง2นะครับ บวกกับ9ครับ x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2 เท่ากับ 4 วงเล็บ y ลบ1ทั้งหมดกำลังสองนะครับ บวกกับ 4 วงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดกำลังสอง คำถามก็คือนักเรียนจะแจกแจงก็ได้หรือไม่แจกแจงก็ได้นะครับแต่ผมว่าเราแจกแจงก็น่าจะไม่ยากมากนักนะครับข้อนี้ หรือว่านักเรียนทำเป็นผลต่างกำลังสองก็ได้นะครับนักเรียนก็ย้ายข้างแล้วก็ย้ายอีกทีหนึ่งนะ มันข้อนี้เนี่ยผมจะแจกแจงเอาแล้วกันนะครับนักเรียน ก็จะมี9นะครับยาวหน่อยนะ y กำลังสองบวก 8y นะครับบวก16บวกกับ9นะครับแล้วก็ x กำลังสอง ลบ 2x นะครับ บวก1ค่าทางซ้ายนะครับ4ตามด้วย y กำลังสองลบ 2y นะ บวก1นะครับ บวกกับ4นะครับตามด้วย x กำลังสอง ลบ 4x นะครับแล้วก็บวก4รวบทีละค่านะครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็น 9y กำลังสอง บวกกับ 72y นะครับ บวกกับ16คูณ9นะครับ144นะฮะ บวก 9x กำลังสองนะครับลบ 18x นะครับ บวก9ทางขวานะครับมี4เริ่มงงนะฮะ y กำลังสองลบ 8y นะครับบวก4แล้วก็บวก4นะครับ x กำลังสอง ลบ 16x นะครับ บวก16ผมว่าผมจะทำบางพจน์แล้วกันนะครับ ย้าย x มาก่อนนะเอา x ขึ้นมาขึ้นนะครับมาขึ้นก่อนเปลี่ยนหมึกนะฮะ ได้ 9x กำลังสองนะครับ ลบกับ 4x กำลังสองเหลือ 5x กำลังสองนะครับ ใช้แล้วนะครับ 9y กำลังสองลบ 4y กำลังสองก็เป็นบวก 5y กำลังสองครับ ได้2พจน์นี้มานะครับผมตัดทิ้ง2ข้อนะครับ ก็คือ ข้อ3กับข้อ4ถัดไปนะครับไปดูพจน์ x นะครับ ไปดูพจน์ x นะครับนักเรียน พจน์ x เนี่ยนะครับเราจะไปทดดูนะ มีลบ 18x นะครับ แล้วก็ย้ายมาบวกกับ 6x บวกกับ 16x นะครับ นั่นแสดงว่า16เหลือ2นะครับ ได้ลบ 2x นะครับ ดูพจน์นี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ตัดทิ้งอีก1ข้อนะครับก็คือข้อ5นะครับ ลบ 2x นะ เหลือ2ข้อครับ ปรากฏว่า ผมไม่อยากดูเยอะนะครับไปดูพจน์หลังทีเดียว นะครับเพราะว่า 80y มันเท่ากัน พจน์หลังทางซ้ายเนี่ยนะครับมันเป็น144เห็นไหม บวก9นะครับ เป็น153นะพจน์หลังนะ ครับทดนะฮะ153ย้ายนะครับ มาลบด้วย ฝั่งนี้คือ16กับ4เป็น20นะครับ ก็เหลือบวก133ทำให้ข้อที่ถูกต้องนะเช็คลายพจน์นะครับไม่อยากเขียนเยอะก็คือ49ได้ตัวที่2นะครับ ค่อยๆดูนะนักเรียนนะ concept นะครับ และข้อสุดท้ายนะครับข้อ50เนี่ย ก็จะพบว่า นะครับ กำหนดพาราโบลา p เนี่ยมีสมการเป็นดังนั้นเนี่ยสมการพาราโบลานะครับ เราเนี่ยก็จะเขียน แกนพิกัดฉากครับ แล้วก็สมการพาราโบลาเนี่ยเป็นสมการพาราโบลา x กำลังสองนะครับให้กราฟตามแกน y นะครับคว่ำลง นะครับ ให้กราฟคว่ำ นี่คือ x กำลังสองนะครับเท่ากับลบ 12y บอกว่าวงรีเนี่ยมีจุดโฟกัสอยู่ที่3 รูท 3อะไรเงี้ย mark ไปนะ3 รูท 3 0นะครับ กับลบ3 รูท 3 0นี่คือโฟกัสวงรีนะครับ และ ผ่านจุดโฟกัสของพาราโบลา P จุดโฟกัสของพาราโบลา P เนี่ยนะครับก็ต้องไปเช็คนะฮะ ตัวนี้ 4c เท่ากับลบ12นะ ค่า c เนี่ยเท่ากับอะไรฮะ ลบ3นะครับนั่นแสดงว่าจุดโฟกัสก็ลงมาด้านล่างนะ อยู่ที่ x เป็น0นะครับ y เป็นลบ3และตัดกับเส้นตรง x เท่ากับ3 รูท 3ที่จุด AB ให้หาความยาว AB นักเรียนนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเราเนี่ยพบว่าโจทย์เนี่ยมันกำหนดให้มีวงรีอันหนึ่งนะครับ ซึ่งดูนะครับวงรีอันหนึ่งผ่านจุดโฟกัสนะครับเนี่ย นะฮะ ของพาราโบลาครับ นะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถหาสมการวงรีนี้ได้นะครับ ก็คือมันเป็นสมการวงรีเนี่ยตามแนวแกน x จะขึ้นด้วย x กำลังสองนะครับ ส่วน a กำลังสองบวกกับ y กำลังสองส่วน b กำลังสองเนี่ยเท่ากับ1นะครับ ค่า ab ทำยังไงได้ค่า b มา3หน่วยนะครับเห็นปะ แสดงว่าได้ x กำลังสองนะครับส่วน a กำลังสองใส่ไว้อ่ะโทษนะ ไม่เขียนใหม่ครับลบเอานะครับได้ค่า b เนี่ยนะครับมา3หน่วยแสดงว่า b กำลังสองเนี่ยได้9หน่วย แล้วก็จะไปใช้ความสัมพันธ์ระหว่าง a กำลังสองนะครับเท่ากับ b กำลังสอง บวก c กำลังสอง พบว่า a กำลังสองไม่ทราบค่านะครับแต่ b กำลังสองเนี่ยเป็น9และ c กำลังสองเนี่ยเป็น27นะเห็นไหมระยะ c เห็นไหมครับเนี่ยโฟกัสนะครับจาก0มา3รูท3ค่า c ก็เป็น3รูท3นะครับ ยกกำลังสองเป็น27นะ เพราะฉะนั้นได้ a กำลังสองเนี่ย มีค่าเป็น36ครับลบแล้วใส่ พบว่าสมการเนี่ยเราสมบูรณ์นะครับจากนั้นเอาสมการเนี่ยไปตัดกับเส้นตรง x เท่ากับ3รูท3ก็จะได้สมการนะครับ ไปตัดกับเส้นตรง x เท่ากับ3รูท3ตัดกันที่3รูท3ยกกำลังสองเห็นไหมฮะ หารด้วย36นะครับ บวกด้วย y กำลังสองส่วน9เท่ากับ1ได้27นะครับส่วน36บวกกับ y กำลังสองส่วน9เท่ากับ1อ่ะ คำนวณต่อนะครับ y กำลังสองส่วน9เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ1ลบด้วย27ส่วน36นะครับ นี่เราจะหาค่า y นะครับนะ เราจะหาค่า y นะเพื่อหาจุดว่ามันห่างกันเท่าไหร่ คำนวณได้36ลบ27นะฮะ เหลืออะไรฮะ36นะครับ ลบด้วย27เหลือ9นะครับ มันคำนวณได้ y กำลังสองส่วน9เนี่ยเท่ากับ9นะฮะส่วนด้วยอะไรฮะ36นะฮะ มัน y กำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ919นะครับ9 4 36นะฮะก็คือ9ส่วน4พบว่าค่า y เนี่ยคู่ดับที่ตัดเนี่ยก็จะตัดที่บวกลบนะฮะ3ส่วน2เพราะฉะนั้นจุดตัด AB เนี่ยครับนะจุดตัด AB ที่โจทย์กำหนดเนี่ย ก็จะกลายเป็นจุด x เป็น3รูท3นะครับ แล้วก็ y เป็น3ส่วน2แล้วก็จุด B นะครับ x เป็น3รูท3เหมือนกัน แล้วก็ y เป็นลบ3รูท2แล้วถ้าถามหาระยะ AB เนี่ยครับนะฮะถามหาระยะ AB เนี่ย มันก็จะได้นะ ระยะ AB นะครับ เท่ากับ3รูท3ส่วน2นะบวกกับ3ส่วน2นะ ได้เท่ากับ6ส่วน2ปรากฏว่าระยะตัดเนี่ยห่างกัน3หน่วยนะครับ ไปตรงกับตัวที่3นะโจทย์ทั้งหมดนะครับ50ข้อเนี่ยนะฮะในข้อสอบ เตรียมพร้อมนะฮะในการไปสอบทหารบกเนี่ย จริงๆแล้วนะครับนะฮะมัน สามารถที่จะนะฮะเช็คนะครับนักเรียนสามารถจะเช็คความรู้ได้นะครับว่า ใน list ความรู้ที่ออกข้อสอบมาทั้งหมด50ข้อเนี่ย เรามีความรู้เพียงพอมากน้อยแค่ไหนพอที่จะผ่านเกณฑ์การดำเนินการให้สามารถสอบติด ได้หรือไม่นะครับ งั้นก็ฝากไว้นะครับกับเฉลยชุดนี้นะครับรวมทั้งสิ้น50ข้อนะครับเป็นวิดีโอทั้งหมดประมาณ 7-8 ตอนครับจำไม่ได้นะฮะ ให้นักเรียนไปใช้ประโยชน์นะครับในการฝึกฝนในวันศุกร์นี้นะครับเพื่อเตรียมพร้อมที่ไปสอบวันเสาร์นะครับก็หวังว่านักเรียนทุกคนเนี่ย จะได้สมหวังนะครับในความปรารถนาที่จะสอบให้ติดได้ทุกคนนะฮะ ครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้อง